สวัสดีครับ วันนี้เรามา ล้าง12ล้อกัน ตอนนี้ช่างอ้วนกำลังฉีดโฟมอยู่นะครับ แล้วผมจะให้ช่างอ้วนแหละ <laughs> เป็นคนถู โอ้โห แน่นอนแน่นอน เจนวางไว้บนนี้ก่อนก็ได้เนี่ย เออ
พ่อไม่ต้องนั่นน่ะ
ทำไม
พ่อไม่ต้องถูอ่ะกูอ่ะ
เอ้าถ้าไม่ถูก็มาฉีดนี่ก่อนเลยเนี่ย ฉีดให้มันนี่ไอหัวตรงนี้ทั่วก่อนเจน เจนหัวตรงนี้ยังไม่ทั่ว
ไหนละปลายนี่อยู่ไหนเออ
เฮ้ยเจนหัวนี่ยังไม่ทั่วเลยเดี๋ยวปล่อยก่อนเอ้ยเดี๋ยวฉีดอันนี้โฟมให้ทั่วก่อน เออ ไม่ต้องถูก็ได้ เนาะ น้ำยาเราเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำความสะอาดทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลย ฉีดอีกฉีดอีก เยอะเลย เออ นั่นแหละ เหมือนแบบไปเข้าล้างอาฉีดเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตอนฉีดน้ำดีกว่า เจนปรับหัวแรงๆเลย
ว่ามันก็เท มุนมัดเรา
ต้องนิ่มๆก่อนนะ โอ้สะอาดเลยฉีดแล้วสะอาดเลย เออแบบนี้ก็ดีเนาะไม่ต้องถูเนาะเจนเนาะ ว่าไหม
ออกไหมคนนั้น
เงาเลยมันเงาเลยเนี่ย แต่ในกล้องจะดูไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่แบบเงาแบบ แสบตา ที่แสบตานี่แดดนะ <laughs> แสบ เงาเงาเงา เดี๋ยวค่อยมาถูอีกหน่อยนึง มาดูฉีดข้างหน้าครับฉีดข้างหน้า กล้องมันจะสั่นนิดหน่อย แดดก็ร้อน เดี๋ยวเราจะไปดูดูดฝุ่นข้างในด้วยนะครับ นี่ครับเราก็ มาดูดฝุ่นกันแล้วนะครับ นี่นะครับภายในรถนะครับ ภายในรถก็จะมี แสงมันน้อยต้องเปิดแสงหน่อย เปิดไฟนะครับ โอ้ยกล้องมันจะสั่นๆหน่อย
ขึ้นมาอีกแล้ว ชุดใหม่อัดที่ทำไมอัดเป็น
นี่ครับภายในรถมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เครื่องดูดฝุ่นนะ ดูเกียร์ครับเกียร์ นี่ครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวเกียร์ออโต้ให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ช่างอ้วนก็ ดูดใหญ่นะครับ นี่มีค่าจ้างด้วยนะเนี่ย ค่าจ้างดูดฝุ่น นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้แหละในรถอ่ะ นี่มีผ้าม่านด้วย ข้างหลังมีแผ่นปิด ฝั่งคนขับก็มี นี่มีผ้าม่านด้วย นี่ครับตรงที่นอนมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นี่มีถังดับเพลิงให้ด้วย ไม่รู้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันหลังต้องเช็คหน่อย นู่นน่ะตรงนู้นน่ะ พอแล้วมั้ง
น่าจะไม่ถึงวันหรอกมั้งเขาบอกผมให้อย่างเต็มที่ไม่เกิน2 ชั่วโมง
นี่นะครับ ถ้าเกิดเราปิดม่านหมดมันก็จะประมาณนี้นะครับ ในรถอ่ะ นี่เลย นี่เลย มองไม่เห็นข้างนอกเลย จะทำอะไรก็ได้
โอ้ย
โอ้ นี่ ปูผาก็มาครับ เพราะว่าวันนี้อยากขึ้น700ก็เลยให้ลองให้ขึ้นดูสักหน่อย นี่ครับเกียร์มันจะเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยววันหลังว่างๆแล้วผมจะ มารีวิวให้ดู นี่ขับง่ายมาก นี่หน้าปัดมันจะขึ้นแบบนี้เลย เอ็นอย่างนี้เลย เย็นเย็น เอ้าทำไมเงียบล่ะ ท่านผู้ชมทำไมเงียบอ่ะ ข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรอยู่ไง
มีช่องใส่ของ
นี่มีช่องเก็บของครับอันนี้เก็บแว่นนี่เก็บแว่น นี่ไฟมันนะครับ ถ้าเราเปิดปิดไฟแล้วก็กดข้างล่างได้เลย ปิดแล้ว
เอากระจกเอากระจกรู้ไหมล่ะ
ไม่ต้องพับกระจกก็ได้นะครับ ตัวไหน
ขนาดมารีวิวเขาดูนั่นนี่ตัวไหนตั้งวะ
ออกไปแล้วนี่ครับหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้มันจะต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ
มันไม่ได้ติดมากับหัวนะซื้อใส่เองบอกเขา
ไหนๆแล้วก็กดให้ดูไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมเปิด Wi-Fi โทรศัพท์ก่อน เปิดไม่ได้กำลังอัดวิดีโออยู่ ถ้าเกิดเรา จะเข้าเกียร์ถอยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ กดแล้วเข้า เนี่ยมันก็จะปรับไปเห็นไหมเห็นรถภูผาอยู่ข้างหลังไหมครับถ้าเราปล่อยคาดก็เละไปเลยนะครับ มันจะมีกล้องมองข้างหลังด้วย
รถไฟฟ้าเนี่ย
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ เมื่อกี้พ่อผมมาบอกว่ารถภูผาจอดอยู่ข้างหลังนะครับ
ถ้าถอยกันเละนะครับ
นี่นะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยมันก็จะขึ้น R อย่างเงี้ยนะครับ
พอแล้ววะรถผู้ผายตั้งหลัง
<laughs> บ้างแหละ
ต่อหลังคามา
ต่อตอนนั้นที่วันนั้นนะ
นะครับต่อหลังคาข้างหลังนะครับไม่รู้ท่านผู้ชมเขาบอกอะไรต่อหลังคาข้างหลัง
ต่อที่ทำงาน เอาละวะเองลงละวะเที่ยงแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ารถนะครับแล้วผมจะออกไป หารีวิวรถ10 ล้อให้ดูนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็จะสวยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะต้องออกไปข้างนอกแล้วมีธุระ ไปข้างนอก ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ